มาอีกแล้วสวัสดีครับวันนี้ก็มาดูช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับเนาะ เอ็ม วันนี้ที่เนินกลุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็มากิน ต้มขนุนนะครับเนาะหรือว่าขนุนต้มนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับเนาะมากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ เอาให้เละๆหน่อยนะครับเนาะ เอาอีกหน่อยครับ มากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆทุกคนครับ เดี๋ยวเราก็มากินกับ พริกป่นละลายน้ำปลานะครับเนาะ เอ็มใส่ปลาร้าไปด้วยนะครับเนาะ ใส่ไปในพริกป่นละลายน้ำปลานะครับ มากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ใกล้สุกแล้วนะครับ โคตรข้าวมากินกับเอ็มได้เลยครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็มนะครับเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิป ให้เพื่อนๆดู ต่อไปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ